ว่าอ้วนจะกลัวไหมนะคะหนึ่งสองหนึ่งปัดโอ้
เย้เก่ง
ตกใจตกใจตกใจโอ้โห
โอ้
โอ้หนูทำเสียงเหมือนบั้งไฟ
เสียงบั้งไฟ อีเดี๋ยวทำเสียงบั้งไฟเลย
<laughs> ฉลาด
เออเก่ง
โอ้แม่แม่บั้งไฟเขาขึ้นฟิต
เออ
อ้วนก็ฟิตขึ้นเหมือนกันค่ะแม่แม่
เออเก่ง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 
เอฟ ซีค่ะอ่าเรียน สวัสดีค่ะแม่แม่มาลองดูนะคะ ว่าบั้งไฟจะขึ้นแล้วลูกนางจะเป็นอย่างไรหนึ่ง
เอา
สอง
เก่งเก่ง
หนึ่งไปไหมนั่น เอา บั้งไฟไม่ไปค่ะ คุณแม่ จุดไฟยังไม่ติดเลยนะอ้วน มารอดูว่าอ้วนจะกลัวไหมนะคะ เพราะว่าปีหน้าถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดจะพาอ้วนไปแห่ งานบวชนาคช้างด้วยนะคะ คือเขามีจุดบั้งไฟเราก็ต้องซ้อมลูกเราไว้เนาะค่ะ คุณแม่ค่ะ ถ้าไม่ซ้อมนี่
คือ
คือเขาอาจจะกลัวนะคะ
งานแสงสีเสียงมันมันมีเหมือนเสียงบั้งไฟเสียงอะไรทุกอย่างเลย
ใช่งานแสงสีเสียง เสียงพลุนะมันจะคล้ายๆกับเสียงบั้งไฟนะคะ คุณแม่เวลากำลังขึ้นนะคะฟีดขึ้นจังสินะคะ เดี๋ยวลองดูนะคะ พอดีว่างานบวชนาคช้างเขามีมาขายบั้งไฟก็เลย ซื้อมาทดลองดูว่าอ้วนจะกลัวไหมนะคะหนึ่ง
เอา
สองหนึ่งปัด โอ้
เย้
ตกใจตกใจตกใจโอ้โห
เก่งเก่ง
โอ
โอ้
้
เสียงบั้งไฟ
หนูทำเสียงเหมือนบั้งไฟ
อีเดี๋ยวทำเสียงบั้งไฟเลย
<laughs> ฉลาด
เออเก่
โอ้แม่แม่บั้งไฟเขาขึ้นฟิต
ง เออ
อ้วนก็ฟิตขึ้นเหมือนกันค่ะแม่แม่
เออเก่ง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 
เอฟ ซีค่ะ อ่าเลียนเสียงได้ทุกอย่างน่ารักด้วยน่ารักด้วย
น่ารักไหนบั้งไฟทำไง ไหนบั้งไฟยังไงบั้งไฟบั้งไฟทำไง
น่ารักทำยังไงน่ารักทำยังไง
ยังไง ไหนบั้งไฟเออเออเออบั้งไฟเออ
<laughs> ดูการลงหาเสียงค่ะแม่แม่นะ
เอามาอีกลูกมาลูกมาเยอะๆมามา
ถามว่าตกใจไหมก็ต้องมีตกใจเป็นเรื่องปกติเนาะค่ะแม่แม่ครั้งแรก
อันนี้ถือว่าผ่าน
นี่เออนี่ถือว่าไม่หนักเพราะว่าแต่ถ้าหนักคือต้องวิ่งรอบเสาบ้านจะกรี๊ดจะร้องแล้วนะคะแต่นี่ก็ค่อยๆหัดกันไปก็เชื่อว่าอ้วนจะ
มามามาเก่ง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 
เป็นคนที่เก่งและมาตรฐานไปวันข้างหน้าเนาะค่ะเนาะแม่แม่
เก่งเก่ง
เอฟ ซี นะคะอันนี้เราจุดไกลลูกอยู่นะคะคุณแม่ไม่ได้ว่าจุดใกล้ลูกนะนะคะ อ่านี่ก็ได้
เดี๋ยวจะไป เดี๋ยวจะไปขโมยบั้งไฟคุณปู่มาอีก
<laughs> อีกหนึ่งบทเรียนให้อ้วนได้เรียนหนึ่งสองสามจะไปแล้วนะจะไปแล้วนะ
เอาเอา เออ
ไหนอ้วนโอ้ อ้วนไม่กลัวแล้วรอบสองไม่กลัวแล้วพ่อจ๋านั่งมองบั้งไฟเลยค่ะแม่แม่เอฟ
เออ เออ เออ
ซี โอ้โห
โอ
เนาะ
้
เอามาจุดอีกสิบอันเลยพ่อจ๋าไม่มีปัญหาจ้า
ไปขโมย
นะคะแต่แต่พ่อแสนไม่ไม่กลัวอยู่แล้วนะคะ
รักเรานี่ไปขโมยของปู่มาอีกก่อน
พ่อแสนพ่อแสนก็คือสบายสบายเลยนะคะแม่แม่แต่ลูกนางอาจจะมีแบบหวาดเสียวบ้างฟึบฟับอันนี้บ่ออกติ
อันนี้ไส้หายเดี๋ยวไปขโมยใหม่มาก่อน
เอาไส้หาย โยนหญ้าไว้ให้ลูกก่อนเธอ นะคะแม่แม่ก็วันนี้นะคะงานบวชนาคช้างยี่สิบสองพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดวันนี้วันสุดท้ายแล้วนะคะท่านใดว่างก็แวะมาดูหมอลำด้วยกันยามค่ำคืนเด้อค่ะเด้อแม่แม่
สาวน้อยเพชรบ้านเพ
เอฟ ซี ค่ะ อ่าหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะแต่ว่าน้องนิกไม่ได้ไปกับเขาเลยเมื่อคืน เมื่อวานก็ไม่ได้เออวันก่อนก็ไม่ได้ไปไม่สบายค่ะแม่แม่โดนทั้งแดดโดนทั้งฝน <laughs> โอ้ยเป็นไข้เลยนะคะแม่แม่ เอฟ ซี ค่ะบรรยากาศแบบนี้เนาะค่ะเนาะ อ่าตอนนี้มันครึ้มมากเลยนะคะแม่แม่ไม่รู้ในกล้องมันจะแบบ เห็นเหมือนในความจริงไหมแต่ในความจริงนี่ครึ้มเลยค่ะ น้องอ้วนกับพ่อแสนก็อยู่บ้านนะคะ นี่เดี๋ยวเย็นๆกว่านี้เดี๋ยวก็จะอาบน้ำให้อ้วนไปออกเดินเที่ยวนะคะแม่ๆรอชมคลิปอ้วนด้วยนะคะ พรุ่งนี้อ้วนก็จะมีผลไม้มาขายเหมือนเดิมค่ะแม่ๆแต่วันนี้สามวันนี้ก็ให้พ่อกับแม่ได้พักผ่อนก่อน พักผ่อนเท่ากับ <laughs> นะคะจ้าหนูรักกันแล้วค่ะแม่ๆเขา support กันแล้วนะคะ แต่อีกอย่างหนึ่งก็ต้องไปหัดจุดตอนที่อ้วนเขาไม่ได้อยู่กับพ่อแสนด้วยเพราะตอนนี้เขาอยู่กับพ่อแสนเขาอาจจะไม่กลัวเพราะว่าเขารู้ว่าเขามีพ่อแสนเป็น back แบบ save เขาได้ทุกอย่างนะคะแม่แม่อ่าแต่ถ้าพอเวลาออกไปเจอโลกภายนอกเจอโลกกว้างเขาอาจจะกลัวก็เป็นได้นะคะ อันนี้น้อยก็ยังไม่การันตีว่าโอเคลูกนางจะไม่กลัวแบบไม่กลัวเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแม่แม่เขาก็อาจจะมีกลัวมีตกใจบ้างนะคะอ่านี่ก็สำหรับน้องช้างที่ยังไม่เคยออกงานใหญ่ๆยังไม่เคยเจอพลุเจอบั้งไฟเจออะไรอย่างเงี้ยค่ะแม่แม่แต่ถ้าพี่ๆที่เขาเอ่อชินกับสนามแล้วก็สบายนะคะงานนี้สบายเลยแต่ถ้าว่าเป็นลูกนางก็คือเขาไม่ค่อยได้มีโอกาสที่จะไปออกงานเนาะค่ะคุณแม่นะคะก็อาจจะแบบว่าอืมอย่างที่ทุกท่านเห็นเลยนะคะแต่ถ้าได้ไปออกงานบ่อยๆได้ออกงานแสงสีเสียงอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาจะมีจุดพลุตอนกลางคืนเนาะค่ะแม่ๆไอ้พลุอ่ะดังกว่านี้อีกตั้งหลายเท่าเลยนะคะอันนี้ต้นสับปะรดค่ะแม่ๆไปขอบ้านพี่สามทองเข้ามาตั้งแต่เมื่อวานนะคะขอเข้ามาเอ่อหนึ่งรถเข็นค่ะแม่ๆ เอฟ ซี นะคะขอเข้ามาก่อนเนาะค่ะเนาะบ้านเราไม่มีจริงๆแล้วอ้วนอ่ะไม่ค่อยกินหญ้านะคะแม่ๆเขากินแต่ต้นสับปะรดดูค่ะใบแห้งใบเหี่ยวใบตายเขาก็เก็บกินหมดเลยนะคะเนี่ยค่ะเขาไม่กินหญ้าเท่าไหร่ค่ะแม่ๆคือเหมือนเขาเคยกินต้นสับปะรดนะคะพอเขาเคยติกินต้นสับปะรดปุ๊บเขาก็จะรู้ว่าโอเคถึงแม้จะมีหญ้าแต่เขาก็ยังมีต้นสับปะรดอยู่อย่างเงี้ยค่ะแม่ๆแต่ว่าเนี่ยคือเราก็ต้องรอพี่เขาว่ามาช่วงประมาณสิ้นเดือนนะคะแม่ๆ เอฟ ซี อ่าก็มันก็ต้องตามคิวเนาะค่ะเนาะเป็นไปได้น้องนิกก็อย่าแบบสั่งปุ๊บพรุ่งนี้มาส่งเลยแต่ว่าเราก็ต้องเอาตามคิวเพราะว่าหลายๆบ้านก็มีความต้องการอยากจะได้ต้นสับปะรดมาให้กับน้องๆช้างเนาะค่ะแม่แม่ เอฟ ซี นะคะเราก็ไปกันตามคิวนะคะดูค่ะเก็บเก็บหัวใบแห้งใบเหี่ยวใบตายเก็บกินนะคะแม่แม่โอ้ยสิโตนลูกค่ะค่ะอยากกินนะคะอยากกินนะใบแห้งใบเหี่ยวอะไรเก็บกินหมด <laughs> เออลูกอดทนก่อนลูกจ๋าอาทิตย์หน้าเขาก็น่าจะมาส่งแล้วจ้ะอดทนลูกอดทนนะเออเป็นคนเก่งแล้วก็ต้องอดทนให้ได้ก็แบบสงสารลูกค่ะแม่แม่ <laughs> อยากกินเนาะค่ะโอ้ยเวลาต้นสับปะรดขาดช่วงก็จะแบบนี้ละค่ะแม่แม่ช่วงนี้เนี่ยแบบต้องมันต้องรออ่ะเนาะค่ะแม่แม่ต้องรอนานเนาะค่ะเก็บกินใบแห้งใบเหี่ยวเฉาขนาดไหนก็กินนะคะแม่แม่รับประกันได้เลยว่าเด็กๆกินจนหมดแน่นอนนะคะกินจนหมดแน่นอนค่ะคุณแม่ขา
ตัวรับมือ
มาแล้วค่ะ
อันนี้บ้างแบบ
อันนี้บั้งใหญ่เหรอ
เก่งเก่ง
อันนี้บั้งไฟอันใหญ่ค่ะแม่แม่มาทดสอบอ้วนอีก
อันนี้บ้างไฟล้านนะครับ
บั้งไฟล้านคือ
นี่ไงเงินล้าน
ตัว โอ้ยจังแมนเนาะ นะอันนี้บั้งไฟมาทดสอบดูค่ะคุณแม่ค่ะว่าจะเป็นอย่างไรนะคะเมื่อกี้รอบแรกอ้วนก็ตกใจอยู่รอบสองก็ดีขึ้นมากเลยนะคะแม่แม่อันนี้มาทดสอบดูนะคะทดสอบดูเพราะว่า คิดว่าปีนี้ถ้าอ้วนเขาชินกับงานแล้วก็จะให้เขาลง ฉากตอนกลางคืนในวันงานช้างนะคะฉากแสงสีเสียงอ่ะเตรียมตัวลูกบั้งใหญ่ด้วยอันนี้ หนึ่ง
เอาละเอามาละ
สอง อู้ อ้าว
เก่งเก่ง
อ้วนนั่งเฉยๆ
เย้
ไม่มีอะไรเกิดขึ้นค่ะแม่แม่ เอฟ ซี อ้วนนั่งเฉยๆค่ะรอบนี้บั้งใหญ่แล้วอย่างไร
พี่นุ่มลืมคอย่า ย่าหน่อยเฮ้ยเก่งเก่งเก่งมากแล้ว
ไม่ได้กลัวนะแม่จ๋า
มามา
แล้วยังไงเนี่ยแม่แม่ดูค่ะเออ
เออมา อ้าวเก่งลูกโอ้ยอย่างนี้เข้าอืมตอนนี้
<laughs> เก่งแล้วเก่งแล้ว อย่างนี้เข้าสนามได้เลยพวกเรา
ยังเหลือเสียง เสียงอะไรยังเหลือพวกไฟกับพริบพวกนี้ก็ผ่านแล้วนะครับผม
<laughs> โอ้เออเหลือพวกไฟกระพริบแต่เครื่องเสียงเขาก็โอเคแล้วนะคะแม่แม่เปิดเครื่องเสียงให้เขาฟังทุกวันเขาก็โอเคแล้วค่ะ
สบายเลยครับผม
อืม
อันนี้เป็นการฝึกรูปแบบอีกทีหนึ่งนะครับ
อ่าอันนี้อ่ะ
อันนี้เราไม่ได้แกล้งนะครับคือเราพูดจริง
หน้าสุดท้ายแล้วค่ะแม่แม่อันนี้ไม่ได้แกล้งไม่ได้ว่าจะเอาคอนเทนต์นะคะแต่ว่าเราต้องหัดเขาจริงๆเพราะว่าน้องมินนี่ไม่ได้มีโอกาสได้ไปเจอกับโลกภายนอกได้ไปเจอนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อันนี้ บางครั้ง บางครั้งเราไปเหงี้ไปเหปุ๊บเขาจะบางทีเขามาจุดข้างหลังแบบไม่ระวังไม่ไม่ระวังตัวอย่างงี้ลูกอาจจะตื่นตัวได้พอพอเขาได้ยินเสียงแบบคุ้นเหมือนเสียงบั้งไฟทีนี้เขาจะเขาจะไม่กลัวนะครับ
อ่า เขาจะจำอืมบางทีอาจจะเป็นเสียงพลุเสียงบั้งไฟเวลาเราไปแห่งานเราก็บอกไม่ได้ว่าเราจะเจออะไรเนาะค่ะแม่แม่นะคะอันนี้เราก็ต้องสอนลูกให้ได้ทุกรูปแบบนะคะ
แต่ถ้าเขาไม่รู้จักเลย แต่ถ้าเขาไปเจอเลยเขาไม่เคยเจอแล้วเขาไม่ได้ยินเลยอันนี้เขาอาจจะตื่นแบบวิ่งแล้วเผื่อแบบพังงานพังอะไรนี่มันยากนะครับ
อืมเตลิดเตลิดได้ อืม
อันนี้เราก็
นี่ก็สอนให้รู้นะคะไปเลย อ้าวทำไมไม่ไป อ้าวอ้วนนั่งมองเลย <laughs> นั่งมองแบบสบายๆเลยจ้า
นั่งมองเลยจ้า ของแท้จ้าของแท้โอ้โหมันนั่งมอง
พี่หนุ่มให้น้องมินนี่เนี่ยค่ะ นะคะแม่แม่นั่งมองเลยค่ะจะไปไหนก็ไปเถอะพ่อจ๋าหนูจะกินหญ้าแล้วนะคะก็ถือว่าครั้งแรกของอ้วนนะคะแม่แม่ที่ได้เห็นบั้งไฟ
อันนี้ครั้งแรกนะครั้งแรก
เอ่อใกล้ชิดแบบนี้เขาก็ไม่ได้ตื่นตระหนกตกใจมากนะคะแต่ถ้าตื่นตระหนกตกใจมากนี่คือวิ่งรอบเสาหลักแล้วก็ร้องแล้วก็กรี๊ดแล้วก็แบบ
อันนี้คือคือถ้าวิ่งแบบนั้นก็แสดงว่าเราแค่ฝึกไปครั้งเดียวนะครับ
หูหลับตับไหมใช่ค่ะแต่ว่าอย่างนี้ก็ถือว่าโอ้เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์เลยนะคะนี่แม่แม่ก็รอแค่ออกงานนะคะรอแค่ออกงานแล้วมารอดูกันว่า จะเป็นอย่างไรนะคะตอนนี้เราจุดอยู่ในบ้านแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเขามีพ่อแสนด้วยเขาอาจจะไม่เท่าไหร่แต่ถ้าว่าไปงานเดี่ยวๆหรือว่ากับเชือกอื่นก็ต้องมาว่ากันอีกทีนะคะแม่แม่อันนี้ก็ ก็ถือว่าผ่านนะคะแม่แม่ถือว่าผ่านเลยในครั้งแรกนะคะ
อันนี้เราฝึกฝึกฝึกมาให้เขากลัวนะครับมาให้เขามาให้
ฝึกไม่ให้เขากลัวไม่ให้เขาตื่นนะคะ
ให้เขาคุ้นเขาคุ้นเสียงว่าเสียงแบบนี้นะเป็นเสียงบั้งไฟ เสียงแบบนี้เป็นเสียงพลุนะครับเสียงแบบนี้เป็นเสียงไฟ
พอแล้วพี่หนุ่มพอแล้วค่ะ
ไว้ตอนคืนพี่หนุ่ม
<laughs> ให้เขารู้ว่านี่เสียงบั้งไฟนี่เสียงพลุนี่เสียงคนนี่เสียงรถอะไรอย่างเงี้ยค่ะแม่แม่
เก่งเก่งเลย
ให้เขาคุ้นชินกับทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ
เอาคนเก่งนั่นเลย
อ่าคนเก่งก่อนแม่คนเก่งคนเก่ง
ว่าไงอาจารย์ของเท่
นะคะ ก็ถือว่า
ของเท่ของเท่อยู่
ผ่านมากดีมากเลยนะคะแม่แม่ดีมากเลยนะคะ
ทุกคนเก่ง
ให้เขาได้เรียนรู้เนาะในอนาคตปีหน้า อาจจะได้ไปร่วมขบวนแห่งานบวชนาคช้างคือเขามีจุดบั้งไฟอยู่แล้วนะคะแม่แม่มีทุกปีนะคะ ก็ให้ลูกนางได้คุ้นชินไม่ตื่นตระหนกไม่วิ่งไม่หนีไม่กลัวเนาะค่ะเนาะ ยังไงก็ฝากทุกทุกท่านเป็นกำลังใจให้อ้วนด้วยนะคะ วันนี้ผิดพลาดประการใดอย่างไรก็ต้องกราบขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะคะ แม่แม่ฝากมาอุดหนุนผลไม้อ้วนด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ ไปแล้วนะคะ บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายลูกบ๊ายบายบุญชูบ๊ายบายก่อน